เป็นน้ำไหลลงมาจากท่อใหญ่ๆแบบนั้นเลย
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับน้องน้ำอีกเช่นเคย และในมื้อนี้น้องน้ำและหมู่เพื่อนก็จะพากันไปหาหน่อไม้เด้อ พากันไปหาอยู่ที่นาแซงทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้อนี้น้องน้ำและหมู่เพื่อนจะได้หลายส่ำใด
ทำบรรยากาศ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืม กดไลค์
น้อย
กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำและหมู่เพื่อนได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาเนาะ
เด้รถไผนะรถอื่น บ่แม่น
ค่ะซั้นเราไปรับชมกันเลย
แม่เอ้ยเห็นไหมรถอยู่เสียไปได้
รถไผ
เขายานคนทำ เขายานคนทำไปที่ก่อนเอาแจมาเลยยานเขาเอารถไปแล้วเขายานคนรถ
<laughs>
เออนั่นแหละเนาะ
มื้อนี้เรากำลังสิไปไส
ทำไม
หาหน่อไม้เด้อทุกคน
แต่จะก็
มื้อนี้ก็ไปสามสาว แต่ว่ามื้อนี้สาวอื่นบ่ได้มานำเด้อทุกคน อือหือ
พ่ออีเอ็นนี่เขาจองว่ามันมี มันแสบมันตายง่ายๆว่ะอีนั้นเจอแสบมากเลย มันก็มาเอิญป๊อปปี้ว่ะแล้วก็มาแสบอันเดียวมาเลย
ตัวกลางนี่งามเม่นอยู่สีแดงนะ
แบบหมูเอาลงแบบนั้นเพื่อจะให้ว่าสตอรี่
เออ
เวลาอีนั้นเราส่งทางเขาเบื้องหลัง แล้ว เขาเอาตกกลางงาม
อันเด้ อันนี้ก็แม่นหาดบานาทานเด้อทุกคน อืมก็ก็คือ เช้ามื้อนี้ก็แม่น
ยันง่ายไปน้อยเลยยันบ่มีคน
หนาวแห้งทุกคน อืมลม
ไปแล้วไปแล้วค่ะไปครบเจ็ดคนแล้วมันบ่ได้บ่ล่ะ
ลงทางนี้เจ็บสูงต้องคอยย่างลง คันย่างแบบกระทืบกระทืบลงนั่นแหละแบบเจ็บสวง นี่ดู บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยเด้อทุก
เปล่าเปล่าแล้วมันเอาไว้เอาไว้เพื่อน เปล่าได้แบบเป็นกระดูกค่ะแล้วก็ กระดูกกระดูกได้แม่แม่เอาคนมาไม่คือเอากระดูกมาให้ได้
ใช่ อืม อ้าวมีแต่รถจักร
บริษัท โครงการไปหาหน่อไม้หน่อไม้ไล่เต็มแล้ว
อืมรถจักรเต็มเลย แต่ยากเลยนะ นั่นก็แม่นหัวจมได้ทุกคน
น้ำนี่มันคือขาดขาด
ขาดแล้วมั้ง
มันจะบอกขาด
อืม เขาว่าอย่างไร โอ้บรรยากาศโคตรงามเลย อืม
มาถึงขนาดทูเลยแต่ก่อนสิอาย
น่า
อ้าวอ้าววะอายมันก็ไม่อายเนาะ
น่ารักแท้ อืม ไปทางนู้นนะ ขึ้นทางเครื่องนะ บุไปทางอันค่ะทางอันนี้ละเออนะ เร็วกันละ
ไม่เห็นแล้ว
หึ
ไม่เห็นแล้ว
เอ็นอีกแล้ว มันก็แม่ทางขึ้นทุกคนผม แม่ลงมาก็เป็นวิวบรรยากาศแบบนี้เลย หาไปทางที่ค่ะ อืมซึ่งไปนะค่ะพอไปกอดเราไม่เยอะอืมไอ้เอ็นเนี่ย นี่ก็แม่ทางไปเลยทุกคน ไปทางนี้ละ
นี่
อืมคุย
โอ้กระจอกมาคนเดียวอย่างนี้
หุยมีตัวเดียวซะด้วย
นั่นแหละก็มันหามันนะ มันจะ ของน้ำบอกโอ้มีหมูเปลี่ยนนะมาเร็วมีหมูไม่ดวงเลย ไปดีดวง
อืม
โอ้ยไงมีดวงนี้มันบอกมีสองดวง ดวงนึงก็ดวงคือเมียมันไม่ได้หนึ่งดวง
มันก็สองดวงซะเดียว
หกมันบอกเอา
มันไปอยากได้
มันกลายเป็นเทนนะเขาก็บอก
เออบอกบอกให้บอกไปไง <laughs> มันแน่อยู่แล้ว
ง่ายแล้วเกี่ยวกับมันอยากแบบหนึ่งเอา
อืมผ่านนะ
โดนง่าย มึงบังไม่ได้ถ้ากระโดดก็จะไปเลยเออ
ตอนนี้สองเสี่ยวกำลังเถียงเดียวกำลังเถียงเดียวนะทุกคนพักกระเดาพักกระโดดเนี่ยแหละ
กระโดด ว้าวเราเรา
ข้าซานเดี๋ยวใกล้สิฮอดแล้วน้องน้ำจังถ่ายให้ทุกคนเบิ่งใหม่นะทุกคน
นี่จางเลยเขาก็ได้น้อยเดียว
เออ
น้อย
เจ้ามาโดนละ
อือถึงปะโทละ
เออ
พี่นี่ละตัวกะ
พอได้อยู่นะหากพอได้หลายไปได้
มันบ่ได้หลาย อืมค่ะ
อืม อ้าวเห็นหน่อไม้แล้วบ่สองสาวนี่ฮะ
ทำไมใหญ่เกิดตา
โอ้โห
ผมละ
เดี๋ยวใส่หน่อไม้คือใหญ่แท้
นี่ ของใหญ่ได้
อ๋อทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ทางค่ะ เออ อ๋อเธอลอยเอาอะเดี๋ยวกัน นี่ทุกคนทางค่ะ โอ้น้ำไหลโคตรงามเลย โอ้ไปตาเลาะไปแท้ใช่ น่ะเออถ้าแม่น้ำนี่มันคักแห้งค่ะ กับน้าบ่อนท้านะไตนะตัวเฮาไปสอนนะพี่ งามแท้นะหินนะหินหลาย หินหลายแล้วก็น้ำไหลโคตรงาม อาสาวปอปี้เป็นคนนำหน้าใกล้สิฮอดแล้วบ่
กำลัง
กำลัง
อุ้ยเมื่อยเด้อพี่ เมื่อยแล้วว่าเมื่อยก่อน ตายอะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าฟ้าวแม่
ปีก็ภาพหัวนี่ก็ นี่แหละนี่ เฮ้ยตลาดทุกแล้ววะ ต้องถึงยัน เหิบง่าย
อันนี้กกมักหวดเด้อทุกคน
ง่ายมันเหิบง่ายมันคือบ่ทุก มามือแรงมันสิหา
โอ้
ง่ายเลยง่าย คือว่าทิ่มแถวนี้แหละมัน เปียก
นี่ทุกคน โอ้ยยังได้ละ ป้อเนี่ยเฮาอันนี้ก้อยซ้ำ นี่ทุกคนฮึบเอา อืม นี่เหรอ เอ้ยใหญ่อะดิ ฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว มา นี่คุณ อ่า เฮ้ย เฮ้ยบอลหัวใหญ่แท้วะ พวกนี้พวกมันนะ เออ
ปสามหก
แข็งอิดสาเดี๋ยวบันนี้เสือ
นี่อันนี้อีก
ฮะ โอ้ยใหญ่เสือ เออ
บอกว่ามันเสีย
หน่อไม้ฝังดิน
ฮะ
เขาเอิ้นหน่อไม้อย่างใหญ่
หน่อไม้ขาว
หน่อไม้ขาวเด้อทุกคน
เหยียบไปเลยหน่อไม้นี่
โอ้ โอ้ก็คือว่ารู้สึกจังไดได้หน่อไม้หลายแบบนี้
ดีใจหลาย
ดีใจหลายโอ้แนมใส่กล้องเนี่ยสัน ปีรู้สึกได้ได
ไอ้น้ำเดี๋ยวให้กินได้
อิสาคือกัน อุ้ยนี่นี่บ่มีใครโชคดีเท่าสาวใหญ่ทุกคน
ถึงมาเห็นตากับปุ๊กเลย
ป้าทุกคนเข้ามาแล้วก็เห็นห้วยแม่นบ่ใหญ่ห้วยบ่นี่
อืม
นี่เป็นห้วยเด้อทุกคน
น้ำเหี้ย
เป็นห้วยแล้วก็มีกอหน่อไม้พร้อมเข้ามาทางในกะ โอ้ ห้วยห้อง ห้วยห้องคลองบึงทุกคนเอ้ยผู้ น้ำไหลแบบ งามแห้งเป็นธรรมชาติ
เขาหาก่อนแล้วน้องน้ำโอเค
โอ้บอก สาวใหญ่ว่าเขาหาก่อนแล้ว มันไผ่ที่มาหาก่อนแล้วกะ คอมเมนต์มาบอก <laughs> วิธีหาหน่อไม้หาหน่อไม้ขาวนี่เฮาหาแบบใดใหญ่
พูดแบบนี้นะ
ขุดตามกอมันบ่
อืม
นี่เด้อทุกคน หาหน่อไม้เขากะ ขุดตามกอแบบนี้เลย คันหาหน่อไม้คักๆนี่มันแบบก่อที่แบบเขาจูดแล้วล่ะ มันโป่งใหม่เนาะ
อืม
แบบโอ้คักคักคักแบบนั้น
แล้วก็โซ่พร้อมอยู่ทางสวนอยู่นอกกันเลย
อืม
จนไปหานะทุกมื้อเลย
<laughs>
ขนาดอันงานแบบหน่อไม้งานหน่อไม้หลายนี่โอ้พอเดียวก็จนเหลือให้กิน
อืม
จนไปเห็ดส้มเห็ดโซ่
อ้าวได้แล้วบ่สาวสาว ใส่ใส่ใส่ เอาไว้โซกองเนี่ย ปอ
ใส่งานมัน
ส่วนน้องน้ำก็แบบ อืมบ่ค่อยได้มาหากินแบบนี้ปานใดเนาะ <laughs> ก็สิหาบ่เป็นปกติ ฮึบ เขามาอยู่บ่อนนี้ อู้มีคนมาเอาแล้วทุกคน โอ้ยหน่อใหญ่ได้ทุกคนเขาจะมาเอา กระสะหาแบบนี้เลยนะ นี่ โอ้ยคือบ่มีเลยวะ
แม่กันหน้าไปแล้วขึ้นเอาคันเราเห็น ฮะคันเราเห็นแล้วเราขึ้นเอาอะไรเบะเลย
แม่ใหญ่เขามาเอาหน่อบ่ใหญ่ๆ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่ะ
พ่อเขาเอา เห็นหนองเขาแขวน
อืม เขามาได้เบิ่งแต่ห้อยเขาบ่ได้จ้ะ
บ่ได้บ่ได้ไม่ใช่ละ นั่นยังไงมาสิซับเอา
อืม
เอาสีขาว
โอ้โอ้ โอ้เข้าไปก็ฮ้อนแฮงทุกคน อู้ตอนนี้เราก็มาฮอดคลองแล้วทุกคนนี่ ตอนนี้เราก็มาฮอดคลองแล้วเนาะ อืม นี่ก็แม่น คลอง โอ้ยอย่าไปทางนั้นเลยทุกคนนะ เป็นน้ำไหลลงมาจากท่อใหญ่ๆแบบนั้นเลย เดี๋ยวน้องน้ำก็สีไต่ไปแบบนี้ได้ทุกคน ปึ๊บ โอ้ยสองสาวก็ไปก่อนแล้วเนาะเพราะว่าน้องน้ำยังเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมอยู่ ส่วนอันนี้ก็แม่นสวนมักสาลีเด้อทุกคน สวนมักสาลีเขาเจ้าก็ข้ามมาปลูกอยู่ภาคเซพี่ อืม เฉพาะบางคนเด้อค่ะมาปลูกอยู่พี่ แล้วเขาเจ้าก็สิข้ามมาเอาน้ำ <laughs> อันนี้ก็คลองน้ำคือเดี๋ยวทุกคน เขาเจ้าสิปล่อยออกแบบนั้นเลย นี่เขาจะปล่อยออก นี่ เดี๋ยวมาทางนี้ก็แม่นบรรยากาศ ทุ่งไห่ทุ่งนาแบบนี้เลย นี่ทุกคน เขาก็กำลังสิเริ่ม เหลืองห้อยๆกำลังสิเป็นเกี่ยวเนาะ กำลังสิเป็นเขี้ยวเกี่ยวโอ๊ย กำลังสิเป็นเกี่ยวเลยเนาะ โอ้ อุ้ย เตะกระดุดล้มมาเจอกับหมักถั่ว โอ้เขาจะมาปลูกหมักถั่วอยู่นี่อีกทุกคน มีหมักถั่วแล้วกับผักบงนี่ โอ้หมักถั่วเขาเจ้าก็เป็นมากเลยได้ทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหมักถั่วไผใหญ่ หมักถั่วไผ อ๋อหมักถั่วสาวใหญ่ทุกคน น้องน้ำกับ บ่ค่อยฮู้ปานใดนะ <laughs> กินยัง โอ้ได้เลย โอ้ก็ต้องขอบใจทางสาวใหญ่หลายๆแล้วที่ให้เฮามา ได้ซิมหมักถั่วแซ่บๆโอ้ยแต่ยังยังบ่ทันได้ซิมได้ทุกคน เอ๊บ ใส่ซิมเนาะ
มักถั่วมาตำ น่ะ บ่ล้างก็ได้บ่
เอาอยู่สูง เป็นไงสาวปะปี้
อร่อย
อร่อย
เอาให้มันหมดบ่หมากมันไหนสั่งเขาเอากว่าแล้วไปก็เขาหลัก
นี่นะทุกคนเดี๋ยวน้องน้ำจะมาซิมให้เบิ่ง นี่เด้อทุกคนเดี๋ยวน้องน้ำจะมาซิมให้ทุกคนเบิ่งเด้อ
ได้ กูกับปิ๊กนำละ
อืม
เขาบอกว่ากูปิ๊กเอาเมื่อบ่ลูกที่เขาหนึ่ง
ครับ
ใหญ่ที่เราจำไม่เลยบ่ ขวด
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราก็ หาหน่อไม้แล้วแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาสรุปเบิ่งว่าแม่นไผสิได้หลายหรือว่าได้น้อยส่ำใดเนาะ
ง่าย
เริ่มจากของน้ำก่อนเลยเด้อ
นี่ยังไง
อืม
ง่าย
นี่ทุกคนนี่ก็แม่น หน่อไม้ที่น้องน้ำหาในมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้หลายเนาะเพราะว่า แบบมีคนมาหาหลายเนาะแม่นบ่ โอ้อันนี้ของสาวใหญ่ทุกคน มีทั้งหน่อไม้กกหน่อไม้เอ่อเนี่ย หน่อใหญ่
ทำไม
<laughs> อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้หยัง
ทำไมเฮล
หน่อไม้เฮล มีหน่อไม้กกหน่อไม้เฮลหน่อไม้ขาวแล้วทุกคนครบสุดเลย
แมงมันแน่
อ่าแหนงมันแน่ อ่ะคนสุดท้ายสับปะปีใช้
บ่ได้
เบิ้ง เดี๋ยวมาเบิ่งน้องกันทุกคน ปอมีแต่คนได้หลายทุกคนเอ้ยเออเป็นยังได้ถ้าใครมาคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำและหมู่เพื่อนได้สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆออกมาเนาะ บ๊ายบายแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน